โอเคครับ ศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผมนายมานิต ศรีสุวรรณครับ กับในการ Descendant of Dragon นะครับผมหรือสายเลือดมังกรครับผม
ครับผม
ก็วันนี้ผมจะพาเดินดูผลงานต่างๆนะครับผม
อ่าได้ครับผม
อย่างผลงานเมนหลักนะครับ เป็นรูปของรูปมังกรที่ผมวาดไว้
ครับผม
ก็คือเป็นภาพสะท้อนของจิตวิญญาณนะครับ Golden Hour ครับสำหรับผมช่วงเวลาที่ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องอยู่ในทั้งชีวิต แต่ว่ามันสามารถหาได้ในแต่ละวันครับ
อืม
มันอาจจะเป็นเรื่องที่ง่าย ๆ อย่าง แสงแดดยามเช้าที่เจิดจรัสในยามเช้า
ครับผม อ่า
ส่งพลังให้เรา หรือแม้กระทั่งแสงสุดท้ายที่สว่างสดใสในยามเย็น
อ่า
ก่อนที่จะลาลับไปเพื่อเริ่มวันใหม่ครับ แต่ละคนจะมีช่วงเวลาที่ดีต่างกัน เพียงแต่ว่าเราจะเห็นคุณค่าของมันหรือเปล่าแค่นั้นนะ
ครับผม งานตัวนี้ก็คือมาจากมังกร แล้วก็ลดทอนออกมา อันนี้เป็นหน้ามังกรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นหน้ามังกรครับ ความจริงเป็นด้านหลังของประติมากรรมเทพเจ้ากวนอูครับผม
อ๋อ
ก็คือด้านหน้าจะเป็นเทพเจ้ากวนอู ด้านหลังจะเป็นมังกรครับ
จะเป็นมังกรได้อันนี้
ใช่ครับ
อันนี้เทคนิคอะไรครับ อันนี้
เป็นสีอะคริลิกครับผม
เป็นสีอะคริลิก แล้วก็ลงสีเป็น
ใช่
layer layer ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ด้วยเทคนิคของผมแล้วมันจะเหมือนซ้อนทับเป็น layer ไปเรื่อยๆครับ
อ่า
จากสีที่อ่อนที่สุดไปสู่สีที่เข้มที่สุดนะครับผม
แล้ว แล้วศิลปินก็ตัดสีด้วยเส้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ เป็นแสงสวยเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะ
ของ ด้วยความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของผมนะครับ เป็นเรื่องของเส้นนะครับ เส้นแล้วก็ทีแปรงที่เป็นเส้นๆคืล้ายๆแปรงพัดนะครับผม
อืม อ ม ครับผม
แล้วสานมันเกิดการเกิดให้กลายเป็นรูปร่างรูปทรงต่างๆนะครับผม เพียงแต่ผมจะดึงเอกลักษณ์ของชิ้นนี้คือเรื่องของวัตถุมันวาว
อืมวัตถุวาวก็คือมีเล่นเฉดเล่นน้ำหนักของแล้วแล้วตัวที่เป็นจุดๆเป็นประกายอย่างเงี้ยครับ
ใช่มันเป็น เป็นแสงสะท้อนนะครับ
เป็นแสงสะท้อนทำเป็น
คืออย่างที่ผมบอกครับบางครั้งถ้าเกิดเราสังเกตสิ่งที่ดีๆในชีวิตนะครับ
ครับ
อย่างเทคนิคเนี้ยเรื่องไอเดียเรื่องแสงสะท้อนผมสังเกตเห็นจากตอนที่ผมอยู่ไปศาลเจ้า
อ่า ครับ ครับผม
เพราะว่าผมผูกพันกับศาลเจ้าครับผม
อืม
เราเห็นแสงที่มันสะท้อนพาดผ่าน
ครับ
รูปปั้นพระพุทธรูปต่างๆของเทพเจ้าจีนเนี่ยแล้วเราก็เกิดไอเดียแล้วเราเอามาต่อยอดในการพัฒนางานขึ้นมาครับผม
อืม แสดงว่ามังกรตัวนี้ก็มีอยู่จริงในศาลเจ้า หลังหลังเทพเจ้า
มีครับคือนิทรรศการครั้งนี้ของผมคล้ายๆจำลองมาจากศาลเจ้า
ที่ที่ไหนระบุไหมที่
ที่อย่างของผมผูกพันที่ศาลเจ้าสมุทรปราการครับผม
ศาลเจ้าที่ที่สมุทรปราการก็จะมี
ใช่
ด้านหน้าเป็นเทพเจ้ากวนอูด้านหลังเป็นมังกรอ่า
ใช่
แล้วก็เอาแบบ
คือจะมี อันนี้เป็นเรื่องของไอเดียครับผมใช่แต่ว่าในศาลเจ้าจะมีรูปปั้นต่างๆเทพเจ้าต่างๆอยู่ในศาลเจ้า
ไอเดียด้วย อ่า ครับ
ผมแค่ถ่ายทอดมันออกมาในรูปแบบฉบับของผมเองนะครับ
ครับผม
ก็จะมีรูปแบบต่างๆอย่างจงขุย
ได้ จงขุยคือตัวเทพเจ้าตัวหนึ่ง
อ่าใช่ครับผม
เป็นชื่อของเทพเจ้า
ที่ควบคุมภูตผีปีศาจในยมโลกนะครับผมใช่แล้วก็
อ่า อ๋อ
ท่านเป็นคนที่ปฏิบัติดีสอบได้ตำแหน่งที่ดีแต่ว่าด้วยปัญหา
ครับผม
ท่านถูกประหาร
อืม
แต่ด้วยความดีความชอบของท่านนะครับที่ท่านปฏิบัติมาเนี่ยครับท่านถูกสถาปนาให้แบบปกป้อง ถ้าทางเชื้อสายคนจีนก็จะอยู่ในวันที่วันตรุษจีนจะมีแจกเป็นยันเหมือนปกป้องบ้านปกป้องครอบครัวครับ
แจกเป็นฮูอย่างนั้นใช่ไหมอ่าแล้วแล้วศิลปินก็เอามาประยุกต์ใช่ไหมครับเอามา
ใช่ครับผมใช่ ใช่ครับ
apply ในในจินตนาการของศิลปินว่าออกมาเป็นอย่างนี้เหมือนเป็นฮีโร่
ใช่ ใช่ครับผมถ่ายทอดรูปทรงออกมาใหม่ทั้งหมดเลยครับเพียงแต่เรายึด
เหมือนเป็น อืม
การปฏิบัติของท่านไว้รูปร่างอะไรบางอย่างที่เป็นสัญลักษณ์ของ
อ่าอ่า
ค้างคาวบ้างเปลวไฟบ้างดาบบ้าง
อ่าก็คือคงสัญลักษณ์ไว้ว่าให้ดูรู้ว่าเป็นท่านแต่ว่าเราก็มีมาประยุกต์ในสไตล์เราอันนี้เป็นเหมือนมงกุฎเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเป็นหน้าหน้าสิงห์ครับเป็น
เหมือนข้างหน้า หน้าหน้าสิงห์
ใช่
แล้วก็อ๋อดวงตาจะหลบอยู่อีกข้างหนึ่ง
ใช่เขาจะมีดาบแล้วก็มีดวงดาว
ถือดาบ ดวงดาวในส่วนตัวนี้
ใช่
แล้วอันนี้ก็เป็นเหมือนจีนเนาะ
เรื่อง เรื่องเปลวไฟครับผมเหมือนที่อยู่ในยมโลกอะครับผม
เปลวไฟจีนของสวย โอ้โหพี่ ศิลปินทำ background ยังไงเอ่ย
เอ่อเป็นเรื่องของเทคนิคอะครับการซับและการปาดนะครับ
เอ่อ การทำและการ
อย่างสิ่งที่เป็นร่องรอยของ
ครับอ่า
รอยทีแปรงที่มันพลิ้วครับมันเป็นการ
ครับผม
ทีเดียวครับการตวัดพู่กันทีเดียว
อืมตวัดทีเดียว
ใช่
แต่ว่ารองพื้นที่มันเป็นผสมเหมือนเป็นลายอยู่ข้างในนี่สวยมากเลย
ขอบคุณครับ
เป็นเป็นเป็นเหมือนเป็นลายหินอ่อนอะไร
อ่า
อันนี้อันนี้ทำตั้งแต่รองพื้น
อ่า
ผสมน้ำจางๆเหรอ
ใช่ครับมันเป็นเรื่องของเทคนิคอย่างผมผมชอบในเรื่องการสร้างบรรยากาศในผลงานครับฉะนั้นเรื่องเทคนิคต่างๆจะเป็นตัวส่งเสริมผลงานให้มีนอกจากความสวยหรือรูปทรงเนื้อหาแล้วมันจะมีบรรยากาศในตัวงานอยู่อะครับผมเพราะว่าอย่างตัวงานผมจะมีเรื่องเอกลักษณ์ของแสงและเงาแล้วก็บรรยากาศ
ใช่ อ่า
ฉะนั้นอย่างร่องรอยทีแปรงพวกนี้ครับมันจะเป็นเรื่องของทำให้ภาพมันดูเคลื่อนไหว
ครับผม อ่ามันดูเหมือนมีมีมิติออกมา
มีความรู้สึกเพิ่มขึ้น ใช่ครับ
สวยครับอันนี้ก็
อย่างนี้ก็จะเป็นเทพเจ้ากวนอูครับด้านหน้าอันนี้คือด้านหน้าของ
กวนอูเลยใช่ไหม นั้นอ๋อด้านหน้าของของตัวมังกรตัวนี้อ่ะ
ใช่ครับ ซึ่งก็จะเป็นประติมากรรมตัวเนี้ยครับ
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เราทำสองมิติถอดออกมา
อ่าผมอย่างผมปั้นประติมากรรมก่อนครับผม
จิต อ๋อ
ใช่งานชุดศาลเจ้านี้ผมจะกลับกระบวนการครับ
ครับผม
คือผมจะทำงานประติมากรรมแล้วก็มี painting
ค่อยมาทำสองมิติอ๋อ
ใช่ มันจะมีบางชิ้นที่ผมเริ่ม
อันนี้
painting เลยก็มีครับผม
ได้ อย่างนี้ทำขึ้นจากการปั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปั้นดินหรือดินน้ำมัน
ปั้นดินเหนียวพิเศษครับที่ผสมขี้ผึ้งที่เราผสมเองขึ้นมาครับ
ปั้นดิน อ่า แล้วก็ทำแบบทำหล่อหล่อเรซิน
ใช่ครับ หล่อเรซินออกมาครับแล้วก็หล่อบอลครับผมทำเป็นหล่อบอลก่อน
เป็นหล่อบอลก่อน
แล้วก็มีรูปแบบที่อย่างเนี้ยผมเป็นแบบประยุกต์โดยการที่หล่อเป็นเรซินแล้วย่อมันลงมาครับ
อืม แล้ว ตัวทำเคลือบอ่ะอันนี้ก็คือหล่อออกมาก่อนแล้วมาทำสีเคลือบ
ใช่ครับผมทำสีเองทั้งหมดครับอันนี้
พ่นพ่นเป็น
พ่นโค
แอร์บัต
airbrush พ่นพ่นโครเมียมครับผม
ของออยบัตโครเมียอ๋อแต่ว่ารูปทรงรูปลักษณ์อย่างเปลวไฟอะไรพวกนี้ก็เอามาประกอบอันนี้ก็ดูรู้ว่าเป็นหน้ากากเทพเจ้าเนาะข้างหน้า
ใช่ครับ
สวยสวยมากเลยแล้วนี่เป็นบอลใช่ไหมหล่อหนักไหมครับ
อันนี้เป็นเรซินครับชิ้นเล็กจะเป็นเรซินทั้งหมดครับผมถ้าชิ้นใหญ่จะเป็นบรอนซ์ครับ
เป็นเรซินเหมือนกันอ๋อ อ๋อ เป็นเรซินแต่ว่าทำเคลือบเคลือบเป็นสีสีบอลสีเงิน
ใช่ ใช่ครับสีโครเมียมครับ
สีโครเมียมอันนี้เป็น เทพเจ้ากวนอู
ใช่ครับ
อันนี้เป็น เหมือนเป็นขั้นกำลังตี
ท่านไฉสิงเอียะครับผมขี่เสือครับ
แต่ที่ อ๋อขี่เสือ
ผมย่อให้ดูน่ารักขึ้นครับ
โอ้ดูมีเสน่ห์เลยใช่
ด้วยลักษณะดูน่ารักขึ้น
แล้วก็พอมาประกอบกับตัวที่เป็น painting ก็เข้าชุดกันเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
นะในส่วนตัวนี้
เพราะว่า
สวยครับ
อย่างตัวผลงานนะครับคือผมเลือกที่จะเป็นสีเงินเพื่อให้มันสะท้อนสิ่งรอบข้างอะครับมันเหมือนความเชื่อที่ผ่านมาแต่ละยุคแต่ละสมัยอะครับกับสิ่งต่างๆรอบข้างของท่านนะครับฉะนั้นมันก็เหมือนตัวเราที่สะท้อนต่อความดีและการปฏิบัติชอบอะครับมันทำให้เราเรียนรู้ต่างๆได้ไปในตัวด้วยครับ
ส่วนตัว painting ศิลปินก็มีแสงและเงานะครับที่เข้ามาแล้วก็มีดอกโบตัน
ใช่ครับ ใช่ครับดอกโบตั๋นครับ
ดอก ดอกไม้จีนประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีไอ้นู่นไอ้นี่
ใช่ ใช่อย่างดอกโบตั๋นผมจะใช้เทคนิคการวาดเหมือนเวลาเราไปศาลเจ้าครับเขาจะใช้ทีแปรงอีกแบบหนึ่ง
อ่า อ่า
จะต่างกับที่ผมใช้ผมก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ร่วมกันนะครับให้กลายเป็นดอกโบตั๋นที่เป็นลักษณะของจีนโดยเฉพาะ
อืม ครับแต่พอมาเข้ามานี่เห็นที่แปลงสวยเลยนะ
ใช่ครับอย่างที่แปรงเส้นๆก็จะเป็นเทคนิคของผมอะครับรูปแบบของผมเอง
รอย เป็น เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็สวยสวยมากเลยครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอด
อืม
<laughs> สวยไปอันนี้
อย่างอันนี้นะครับ
อันนี้เป็นเสือไหมครับหรือเป็นอะไร
อันนี้เป็นเสือครับเสือตัวนี้ครับของเทพเจ้าไฉสิงเอียะ
เสือ อ๋อเสือตัวนี้ อ๋อก็คือตัวตัวข้างหน้านี้ใช่ไหมฮะอ่าแล้วก็ถอดออกมา
ใช่ ซึ่งเวลาเราไปศาลเจ้าจีนจะเจอเจอเสือเฝ้าศาลเจ้าอยู่
ครับผม
จะเป็นเสือที่เป็นครอบครัวครับ อย่างผมผมเลือกเสือตัวเนี้ยเหมือนเป็นวัยที่มันโตแล้วขึ้นมา เป็นเหมือนแบบมีพลังสายฟ้าที่ขับไล่ปีศาจด้วย
อ่า
อย่างสัญลักษณ์อันเนี้ยเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ของโชคลาภอะครับ ขีดสามขีดแล้วมีขีดตรงกลางอะครับ
อ๋อ อ่าอันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์มงคล
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าศิลปินที่ก็จะ รู้เรื่องตัวศาลเจ้าคุณคุกคี
อ่า ผมอาจจะไม่ได้แตกฉานแต่เราชอบเนื้อเรื่องหรือการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่แบบ
ผมนี่ไม่รู้เรื่องเลยเพียงแต่ไปไหว้แบบ
ใช่
เวลาไปทำบุญลงศพหรืออะไรอย่างนี้แค่นั้นเองอาจจะไม่ได้ไม่ได้รู้ลงไป
อ๋อ
detail อย่างนี้นะ โอ้โหดวงตาเป็นประกายแล้วก็
อืม
ศิลปินสุดยอดเลยอ่ะ เป็นเส้นถอดออกมาอันนี้ก็เหมือนเป็น
อืม
เป็นละอองน้ำหยดน้ำหรือเป็นอะไร
ครับผม เป็นแสงสะท้อนนะครับผมใช่
เป็นแสงสะท้อนสวยครับ
อย่างอันนี้ก็จะเป็นทีแปรงที่เราปาดทีเดียวอะครับเพียงแต่ให้เป็นจังหวะขึ้นมา
อันนี้คืออะคริลิกอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อะคริลิกอย่างเดียวครับผมใช้สีอะคริลิกอย่างเดียวเลยครับ
โอ้ คือผมชอบตรงตรงที่มันทำให้มันสะท้อนเนี่ยมันเหมือนกับว่าศิลปินผสมสีที่มันนีออนหรือเปล่าหรือว่าใช้ volume น้ำหนัก
อ๋อเป็นเรื่องของเทคนิคครับผม paint สีอะคริลิกก็จริงแต่ผมทำให้คล้ายๆเทคนิคสีน้ำมันนะครับ
อ๋อ
ฉะนั้นจะมีเรื่องของ layer พื้นผิวขึ้นมา
อ่าก็คือเป็นซ้อนกันอย่างนี้
ครับจะมีความหนาของชั้นสีขึ้นมาซึ่งตัวเนี้ยมันทำให้สีมันดูเหมือนสะท้อนขึ้นมาทั้งที่ความจริงเป็นสีแบบปกติเลยครับขาวเทาดำไม่สีปกติไม่ได้ใช้สีเพราะฉะนั้นสีนีออนไม่เราไม่ได้ใช้เลยครับผม
อื ม อืม ไม่ได้ใช้เลยใช้เทคนิคอย่างเดียวสวยครับสวยมากๆเลยแล้วตัว
ใช่
ทีแปลงลายเส้นนี้ก็สุดยอด สุดยอดครับสุดยอดสวยอ่ะมาดูต่อ
อย่างอันนี้ครับผม
พาไปเลยครับด้านไหนดีอันนี้เป็นชิ้นใหญ่อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นรูปเดียวในนิทรรศการครับที่ผมวาดขึ้นมาจาก ประติมากรรมที่ผมไม่ได้ปั้นเอง
อืม
เพราะว่าเจ้าแม่กวนอิมสำหรับผมผมอาจจะฝีมือยังไม่ถึงผมอาจจะเป็นในอนาคตที่อยากจะปั้นท่านขึ้นมา เพราะจะมีความยากระหว่างความแข็งและความอ่อนนุ่มครับ
อืม
ผมจึงเลือกงานประติมากรรมกระเบื้องที่ผมชอบขึ้นมาด้วยศิลปินคนนี้ ของเมืองจีนนะครับ
ครับผม
แล้วใช้การตีความรูปแบบสัญลักษณ์
อืม
ตามเทคนิคที่ผมชอบอยู่แล้วครับในชิ้นงานที่เคยแสดงงานมาชุดอื่นๆนะครับ ผมถนัดในเรื่องการตีความสัญลักษณ์แล้วก็ตัวตัวชิ้นงานนะครับตัวเรื่องสีฉะนั้นเลยเอามาใช้ด้วยกันนะครับ
รวมกัน ดูดูเรียบง่ายแต่งดงามมาก
ใช่ครับก็เลยจะลดทอนหลายๆอย่างออกครับเพื่อ
ใช่อันนี้ก็คือมาจากประติมากรรมจริงที่อยู่บนกระเบื้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นประติมากรรมกระเบื้องครับ
แล้ว แล้วเราก็ถอดแบบออกมาแหละเราชอบตรงนี้ส่วนตัวนี้แล้วก็เป็นที่เหลือเป็นจินตนาการหมด
ใช่ครับผมเอามา
อยู่บนดอกบัว
ใช่
แล้วก็มีน้ำมีอะไรแล้วก็ background โอ้โหเลือกสีแดง ทำไมใช้สีแดงอันนี้สวย
อ่าจะเป็นสีแดงออกอมชมพูครับเพราะว่าสำหรับผมถ้าคนอื่นอาจจะมองว่าต้องควรจะใช้สีแดงหรือสีอะไรที่เป็นสีอื่นที่เกี่ยวกับเจ้าแม่แต่ผมเลือกความนุ่มละมุนมากกว่าครับ
อ่า อ่า อืม
อย่างดอกบัวกับท่านครับที่เป็นสีขาวจะมีจุดเชื่อมโยงคือสีชมพู ผมจึงเอาส่วนนี้มาใช้เป็น background ครับแต่ดอกบัวกับตัวท่านนะครับจะเป็นการตีความที่มันเหมือนแบบสิ่งที่เราตรัสรู้แต่สุดท้ายเรายังมีบางอย่างที่ต้องเรียนรู้ต่อครับผม
อืม อืม อ๋อสวยครับสวยสวยมากๆเลยตัวเจ้าแม่ก็สวย
ใช่ อืม
ตัวดอกบัวก็สวยนะพอมารวมแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดสังเกตลองเจ้าแม่เขาจะสงบนิ่งครับ
อ่าหน้าตาเขาก็
แต่ว่าจะค่อยๆไหลด้วยผ้าริ้วผ้าแล้วก็สู่ที่เป็นคลื่นกระแสชีวิตนะครับ
อืม
เพราะดอกบัวผมเปรียบเหมือนชีวิตนะครับ
ครับผม ตัวสัญลักษณ์อะไรก็ถอดแบบมาเนอะแล้วก็ไหลเป็นสวยครับสวยอ่ะมาดู
อ๋ออย่างอันนี้ผ้าผมก็จะขึงขึ้นมาใหม่
อันนี้ อ๋ออันนี้เราขึงเองใช่ไหมครับอันนี้เป็นผ้าลูกไม้สำเร็จรูป
ใช่ ลูกไม้
เหมือนผ้าที่
อ่าเป็นที่ถักมาจากมือจริงๆเลยครับทั้งผืนใช่
อ่า อ๋อแล้วเราก็มาขึงประกับตรงนี้สำหรับเจ้าแม่กวนอิมโดยเฉพาะ
ใช่ เพราะว่ามันเหมือนเรื่องสมาธิการตั้งมั่นในการทำอะครับผมอยากจัดนิทรรศการโดยที่นิทรรศการครั้งนี้จะพิเศษกว่าทุกที
อ่า ครับ
เพราะว่าผมมีการเรื่อง installation หรือการจัดวางอะไรเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้มันมีการที่แบบส่งเสริมตัวงานขึ้นมาในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมฉะนั้นแต่ละรูปก็จะมีการจัดวางไม่เหมือนกัน
อืม โหนี่ งั้นแสดงว่าเราเลือกเราเลือก palette ให้พอดีกับผ้า
อ่าเป็นการทำงานครับการสำรวจพื้นที่แล้วเราแก้ปัญหา
อืม
แล้วเราจัดวางคิดใหม่ทั้งหมดเลย
พอดีเป๊ะเลยนะขอบเขิบพอดีสวยครับสวย
ใช่ พอดี พอดีเลย
สวยพอถ้าคนไม่สังเกตไม่ไม่รู้อันนี้ก็เป็นผ้าถักทอเป็นลายดอกไม้จีน
ใช่ ใช่ครับเพราะอันนี้เป็นทอมือไม่ได้ใช้เครื่องเครื่องจักรเลยครับผม
ทอมือ อ่า โหแล้วไปซื้อที่ไหนอันนี้พันวัดมีขาย
อ่าอันนี้ไปหามาครับ <chuckles> ใช่เพราะจริงผมชอบเรื่องพวกนี้ด้วยผมก็เลยเอามาประยุกต์ใช้เรื่องผ้า
หามาใช่ไหม อ๋อเยี่ยมเยี่ยมครับได้
ลายลูกไม้ครับ
โอเคอันนี้ต่อ
นี่
อันนี้เป็นม้า
เป็นม้าคือสำหรับผมผมเรียกว่าเออ คือการขับเคลื่อนของดวงดาวครับ
ครับผม
สำหรับผมม้าคือการเคลื่อนไหวการเดินทางการพิสูจน์หรือการอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะตีความเปรียบเสมือนดวงดาวครับในการครั้งนี้ ความเชื่อของเทพเจ้าจีนเกี่ยวข้องกับดวงดาวทุกอย่างแม้กระทั่งความเชื่อทางยุโรป จีนเอเชียทุกอย่างเกี่ยวข้องกับดวงดาวผมเลยเอา ชิ้นนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อก็คืออันนี้เป็นสัญลักษณ์ของดวงดาวแทน
ใช่ครับ
นะครับในประเภทต่างๆอันนี้เป็นเหมือนเป็นอะคริลิกสีทอง
อ่าเป็นสีอะคริลิกสีทองครับผมใช่
สีทอง แล้วแล้วลายก็ออกแบบด้วย
เป็นผมออกแบบเองทั้งหมดครับเพียงแต่ว่าทุกทีเราจะวาดเป็นดวงดาวให้มันดูสวยงามผมเลยเอาแค่เรื่องเส้นและจุดขึ้นมาครับเพราะว่า
อ๋อ อย่างนี้ก็คือสองภาพภาพม้าก่อนแล้วก็ค่อยมาภาพอ่าก็คือ
ใช่ครับ เพราะว่าผมจะมีรูปภาพที่ผมถ่ายไว้ตอนที่วาดแค่ม้า
อ่า
กับรูปที่มีดวงดาวครับผม
ม้าเป็นเหมือนยูนิคอร์นเนาะเพราะเขามีเสามีเขา
อ่ะ ใช่แต่ความจริงมันมันคือกิเลนครับผม
กิเลนอ๋อ
ใช่มันแล้วแต่ความเชื่อในชุดที่
อ๋อ
ผมถึงบอกว่าชิ้นนี้จะออกดูเป็นแนวสากลนิดนึง
ใช่ครับ
จะเหมือนยูนิคอร์นแล้วก็กิเลน
อืมแล้วก็มีดวงดาวสัญลักษณ์ที่มัน
ฉะนั้น ใช่ครับผม
มันดูรู้ว่าเป็นดวงดาวเป็น
ใช่อยู่ที่ตีความได้เลยครับผม
สวยสวยครับสวยพวกนี้ต้องติดกิจไหมอ่ะ
อ่าวัดครับวัดเป๊ะหมดใช่
วัดเหมือนกันใช่ไหมไปเหมือนกันเนาะ
เพราะว่าอยากให้ล้อกับสิ่งที่ด้านหลังที่เป็นม้าที่เราวาดด้วยความรู้สึก
อืม
แต่กับดวงดาวที่เราแบบมีการวัดคำนวณทุกอย่างไว้ครับเหมือนเวลาเราคำนวณเรื่องดวงดาว
อืม อ่า
ใช่
มีตั้งแต่เล็กไปจนถึงชิ้นใหญ่ อ๋อรายละเอียดเยอะมากเลยครับแล้วก็อย่างที่บอกทีแปลงลายลายเส้นก็ เป็นเอกลักษณ์นะสวยครับสวยสวยมากๆภาพนี้แล้วก็ต้องไปดูข้างนอกต่อใช่ไหม
ครับ ได้เดี๋ยวประติมากรรมข้างหน้าได้ครับ
ป่ะอ่ะป่ะป่ะเราเดินเดินไปเลยครับฟังหนูก็ได้ครับ
เดี๋ยว ครับครับดูก่อน
อ๋องาน
อันนี้งาน digital art ครับอย่างนี้เป็นชิ้นงานที่ผม paint ขึ้นมาเอง
ครับผม
โดยเทคนิคเอ่อ ตัวของ เทคนิคของ digital art นะครับผมใช่
อ๋อแต่ก็คือยังมีกลิ่นอายความเป็นจีนอยู่เยอะเลยแหละอันนี้เหมือนเปาวุ้นจิ้นไม่ใช่
ใช่ แล้ว ใช่ครับเป็นเหมือนปากกา Procreate ใน iPad นะครับ
อ๋อออกก็คือคือวาดบน
ผมวาดขึ้นมา
iPad
ใช่แล้วอันนี้ที่เหลือคือเป็นผลงานนักศึกษาที่ผมสอนอยู่ที่ม.
แล้วก็ อืม
ศรีปทุมเป็นอาจารย์พิเศษ
อืม
เราเห็นแววเขาตั้งแต่ปีแรกๆเลยเงี้ย
ครับผมโอ้สวยเลยไม่ธรรมดา
เพราะเด็กเดี๋ยวนี้เก่งครับมีความเป็นตัวเองสูงมากเราแค่ให้โจทย์เขาแล้วเขาทำในรูปแบบของสไตล์ตัวเองอย่างอันนี้ไฉสิงเอี้ยะ
ใช่ ใส่อย่างเงี้ยอ่า
ใช่ครับสองอันนี้เป็นไฉสิงเอี้ยะกี่เสือเหมือนกันแต่เขาจะถ่ายทอดในเอกลักษณ์ของเขาเอง
อ๋ออันนี้ก็เป็นเสือน่ารักนะ
ใช่ ใช่และ
ผู้หญิงทำไหมนักศึกษาผู้หญิง
ผู้หญิงครับใช่อย่างอันนี้คือจะวาดผมขึ้นมา
ดูงานเป็นผู้หญิง เออดูงานเป็นผู้หญิงอันนี้
ใช่ แต่อันนี้อันนี้เป็นงานของเขาเองครับเขาวาดหนังสือแล้วขายทั่วประเทศเลย และอันนี้ก็จะเป็นสายอาร์ตทอยที่ทำงานประติมากรรม
อ๋อ น่ารักครับ
เหมือนเราอยากให้รู้ว่าเด็กๆว่า
ใช่ใช่
ไม่ได้จบอยู่ที่หน้าคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเขาสามารถแสดงงานในแกลเลอรี่หรือสามารถต่อยอดได้อีกเยอะเลยครับเพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้เก่งครับ
อ๋อก็มีออกมา เออ ใช่แล้วที่เขาปริ้นบนกระจกหรือบน
อันนี้ผมทำให้เขาครับปริ้นลงแล้วมันจะเคลือบแล้วด้วยขอบ
ปริ้นบน เครื่อง
อลูมิเนียมทองใช่
อ๋อมันก็เลยดูมีราคาดู
ใช่
สวยครับอันนี้ก็
เพราะว่าผมว่า
แต่รู้ดูรู้เป็นงานผู้หญิง
มันจะคล้ายๆงานจีนงานไทยเก่าๆโบราณนิดนึงครับ
อ่าอ่าอ่าไอ้พวกรูปเก่าๆใช่ไหม
ใช่ผมแบบ
เหมือนไอ้กระจกเก่าๆอะไรเงี้ยเป็นขอบทองอลูมิ
ใช่ อยากลองให้ดูเขานิดนึงเพราะมันจะมีแบบ
สวย
modern กรอบธรรมดาอลูมิเนียมก็มีหรือแบบอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
อืม สวยอาอาอาจารย์สอนคณะอะไรครับ
เอ่อ digital media ครับผมเป็นอาจารย์พิเศษ
ของศิ ดิจิทัลมีเดียของศรีปทุม
ใช่ครับเป็นมศรีปทุมครับ
อืมสวยครับเยี่ยมดีสวยอันนี้ก็เป็นคนมาเขียน
อันนี้เป็น ให้คนที่มาเยี่ยมงานได้เขียน
อ๋อเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเขียนแล้วก็ติด
เล่นกันใช่ครับ ใช่ก็จะมีแบบรูปแบบของเนี่ยครับลวดลาย
อ๋อ ลวดลายแล้วก็มีปากกาลงสีให้เขาก็มา
ใช่ ใช่ เขียน
เรียกมา
ได้แบบเหมือนเอาจริงแล้วมันเหมือนแบบปูที่มาแปะอยู่ในศาลเจ้าครับ
โอ้อาแบบแบบ
ใช่เพราะว่าเอาจริงศาลเจ้าจีนจะมี
แปะ
จะต่างจากวัดไทยตรงที่วัดไทยเราจะมาการขอซะเยอะ
อ่า
ของจีนบางครั้งเป็นเรื่องของการมาบอกกล่าวว่าเออได้ทำอะไรไปบ้างแล้ว
อ่า วันนี้ชีวิตเป็นยังไงอะไร
ใช่เป็นยังไงบ้างมันเหมือนบ้านที่เขาผูกพันนะครับเพราะว่าผูกพันมาตั้งแต่แบบเหมือนโพ้นทะเลมาเป็นแบบเชื้อสายกันมาอย่างอันนี้ก็จะเป็นบทความที่
เออ อันนี้ก็เป็น ที่ศึกที่ทำวิจัยมา
ใช่คืออันนี้ผมให้น้องคนที่เขียนบทความเป็นพันกว่าบทความครับของสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียครับ
อ่า อ่าอ่า ครับผม
ให้เป็นตัวกลางขึ้นมา
แล้วเขาก็มาจาก
ใช่
ฐานข้อมูลจริงที่เขามา
เพราะว่า ผม อธิบายคร่าวๆแล้วอยากให้ทุกคนดู เป็นคล้ายๆอะไรผมอธิบายเป็น guideline ครับและให้คนดูทำความเข้าใจตีความหมายเองแต่ว่า
อืม อื ม
เราอยากให้มีแกนกลางระหว่างเรากับคนดูครับผมจึงเลือกคนมาเขียนบทความเพื่อถ่ายทอดมุมมองของผมออกมาเป็นคำพูด
อืม อ๋อก็คือศาลเจ้าที่สมุทรปราการ
ใช่ ใช่แล้วก็มีเรื่องที่ผมไอเดียว่าทำไมถึงทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ครับผมเพราะว่าเหมือนจุดเชื่อมโยงกันนะครับระหว่างคนดูกับตัวผมเองครับ
อ่า อ่า ครับผม
ใช่ครับผม
ผู้สืบทอดจิตวิญญาณมังกร
ใช่ครับใช่
อ่าเรียกพี่มานิตผู้สืบทอดจิตวิญญาณมังกร
โอ้ อาจจะ ลูกเหล่าลูกหลาน
เยี่ยม ลูกหลานมังกรใช่ก็ดีครับผมว่าเป็นเป็นอะไรที่ดีครับงานมันก็บอกว่างานศิลปะมันเล่าเรื่องได้มากกว่าที่ความงามอย่างเดียวมันมีเรื่องราวมันมีความคิดอยู่ในงานศิลปะครับเยี่ยมครับสุดยอด <laughs> ไปเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกโอเค
ลูกหลานเยอะ ครับ ขอบคุณครับ